จริงหลังจากเรื่องนี้ออกมาสักพักหนึ่งอ่ะมันมีข่าวเยอะเหมือนกันพูดง่ายคือถูกด่าเยอะอะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเองเนี่ยมันเพิ่งมีเคสที่คนที่เคยเป็นไมโกะออกมาเปิดโปงเขาถูกกระทำถูก harass ถูกทำร้ายจิตใจระหว่างที่เป็น trainee คำถามมันก็จะเป็นอยู่ว่ามันโอเคแค่ไหนที่จะให้เด็กที่อายุ สิบห้า สิบหก ไปอยู่ในอุตสาหกรรมแบบนี้ปกติญี่ปุ่น tradition คือละครเรื่องที่ดังมากๆเขาจะทำตอนพิเศษซึ่งเรารู้สึกว่าโหแบบเล่าเก่งมากสนุกมาก โดนด่าเยอะมากใน Twitter ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ Netflix and Degrees ฐิติรัตน์ ทิพย์สัมฤทธิ์กุลนะคะ มีดีกรีเป็นนักกฎหมายค่ะ สวัสดีค่ะ ฐิติรัตน์ ทิพย์สัมฤทธิ์กุลนะคะ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศ เรื่องสิทธิมนุษยชน แล้วก็สิทธิในโลกดิจิทัล ก็จริงๆ งานที่ทำทั้งการสอนหนังสือ แล้วก็การเขียนงานวิจัยอะไรพวกนี้มันต้องใช้ทักษะการเล่าเรื่องค่อนข้างเยอะค่ะ พอดีตัวเองทำเรื่องกฎหมายเนาะ แล้วก็พวกเรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรเงี้ย แล้วมันก็ปรากฏออกมาในซีรีส์ แต่ทีนี้เวลามันออกมาในซีรีส์อะมันเข้าใจง่าย มันตั้งคำถามอะไรแบบที่มันประทับใจคนอะไรเงี้ยมากกว่าเวลาที่เราดูในเนื้อหาวิชาการอย่างเดียวอะค่ะ อย่างซีรีส์เงี้ยมันมี element อื่นๆ เช่นมุกตลก เช่นความสามารถของนักแสดงอะไรเงี้ยที่มันพาให้เราไปกับเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่าเราดูเพื่อเรียนรู้วิธีการเล่าเรื่องด้วยอะไรเงี้ย ใจก็จะไปโฟกัสกับว่าโหอ๋อประเด็นนี้เล่าแบบนี้ว่ะสนุกจังอะไรเงี้ย เวลาเล่าให้คนอื่นฟังว่าเฮ้ยมาดูซีรีส์นี้สิเราก็มักจะอธิบายความสนุกในเชิงว่าแบบในเชิงประเด็น
タイムスリップしたみたい。私たちここで暮らすんだね。ゴー！ <laughs> お頼申します。お頼申します。
キヨさん下げすぎ。もうちょっとテープ止めて。キヨさん、もうそこ座っとき。
ก็เรื่อง The Makanai เนาะ ถ้าชื่อภาษาญี่ปุ่นมันจะแปลตรงตัวประมาณว่าคนทำอาหารในบ้านของไมโกะจัง จะมีตัวเอกสองคน มีคิโยกับซูมิเระสองคน ระหว่างที่อยู่กันไปเนี่ยสองคน character เขาก็ไม่เหมือนกันซูมิเระคือสวยเก่งตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่าง ในขณะที่คิโยก็คืออาจจะโกโก้หน่อย ก็จะปัชผูว่ากลายเป็นว่าแทนที่คิโยจะได้ไปต่อกับการเป็น trainee เขาก็มาเป็นคนทำอาหาร มาคาไนซังเนี่ยคือคนที่ทำอาหารเลี้ยงคนในบ้านเลย ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนอาหารที่เสิร์ฟตามร้านแต่เป็นอาหารเลี้ยงคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันแล้วซีรีส์เรื่องนี้มันจะมีอาหารจานหลักของแต่ละตอนใช่ไหมคะ แล้วก็เล่าเรื่องชีวิตของเด็กๆในบ้านไมโกะเนี่ยผ่านอาหารเหล่านั้น
あずさな、
ああ見えて二人のこと奴隷のようにしか考えてへんからな。今時住み込みでこんなタコ部屋押し込んで、年上の姉さんらの使いっ走りさせられて、携帯も禁止で。
แล้วเราคิดว่าสายตาในเรื่องอะค่ะมันเป็นสายตาของเด็กอะมันไม่ใช่สายตาของผู้ใหญ่เข้าไปดูแทนเด็กอะก็สำหรับคิโยกับซูมิเระอะโลกเขาก็มีอยู่เท่านี้เฮ้ยเขามาเที่ยวตอนมอต้นแล้วเขามาเจอถ่ายรูปกับไมโกะซังกับเกชาแล้วก็โหน่ารักจังเลยสวยจังเลยฉันอยากจะเป็นแบบนี้บ้างแต่เมื่อเขาเริ่มรู้จักเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าอ๋อมันก็มีประเด็นแบบนั้นแบบนี้แต่ในฐานะเด็ก สิบห้า สิบหกอะความเข้าใจอะเขาก็จะอยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
キヨちゃん、二人一緒に頑張ろうね。二人ならきっと大丈夫。
เรารู้สึกว่ามันก็เป็นการถ่ายทอดที่เรียลระดับหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเรามองว่ามันเป็นฝั่งของเด็กนะ สุดท้ายไอเดียมันคือว่าแบบฉันอยากจะไปกับเพื่อน ฉันอยากจะสู้ไปในโลกของการเป็น trainee อะไรเงี้ย แต่สิ่งที่มันจะถูกตั้งคำถามเยอะๆ ก็คือว่าตัวอุตสาหกรรมที่เด็กเขาไปอยู่อ่ะ คนในสังคมเวลาพูดถึงไมโกะมันก็จะมีทั้งสองเรื่องอ่ะ ในแง่ที่ว่าโอเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามเป็นประเพณีที่สืบทอด เมืองเกียวโตเองอ่ะก็เป็นเมืองที่ให้ความสำคัญกับอะไรพวกนี้มันเป็นสินค้าของเมืองเลยแหละ แต่ว่ามันก็เป็นอาชีพบริการแบบที่ใช้หน้าตาใช้ความเป็นผู้หญิงขายกับแขกที่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ไปถึงขั้นแบบบริการทางเพศก็ตามอ่ะ
だいたいじゅう代の女の子に酒のお酌ばさせたりどうかしてる。
お酌はさせへんのどす、舞子ちゃんには。
お酌させなくたって酔えば客は隣にいる女の子の手握ったりここ触ったりするでしょう。
แล้วมันก็เคยมีเคสที่ว่าไอ้ที่มันเลยเส้นไปเลยอ่ะมันก็เคยมีข่าวอะไรพวกนี้ออกมาด้วยคำถามมันก็จะเป็นอยู่ว่ามันโอเคแค่ไหนที่จะให้เด็กที่อายุ สิบห้า สิบหก ไปอยู่ในอุตสาหกรรมแบบนี้เราคิดว่าเขามีเรื่องนี้อยู่ในใจนะแต่เราคิดว่าโจทย์เขามันไม่ใช่โจทย์ของการเล่าเรื่องความทุกข์ยากหรือปัญหาสังคมโจทย์เขามันคือการเล่าเรื่องของเด็กๆที่โตมาในสังคมที่เฮ้ยทุกคนก็รู้ว่าสังคมนี้ไม่มีปัญหาดังนั้นคือถ้าเรามองแค่ตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบมันเหมือนเป็นหนัง coming of age ธรรมดาเลยเนาะซึ่งวิธีการเล่าหนัง coming of age ปกติมันก็จะเล่าแบบความสวยงามเด็กได้แบบเรียนรู้ตัวเองแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็จะแทรกเรื่องปัญหาว่าแบบกฎมันเข้มงวดล้าหลังมีการเอาเปรียบหรือเปล่า
また芸妓に戻りたいって。
お母さん、あずささんお母さん、また館に名札を置かせてもらえまへんか。
คือมันก็จะมีประเด็นนี้ว่าแบบถ้าแต่งงานแล้วทำงานนี้ต่อไม่ได้หรือถ้าแต่งแล้วออกไปแล้วกลับมาทำอีกไม่ได้เนี่ยมันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ industry ทำไมมันถึง strict ขนาดนี้คือมันก็มีประเด็นแบบนี้อยู่ตลอดเพียงแต่ว่าวิธีการใส่ประเด็นอะเขาไม่ได้ใส่แบบดุดันเนาะเขาไม่ได้ใส่มาแบบตั้งมาว่าวันนี้ฉันจะคุยเรื่องชาว exploitation อะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นวิธีการที่เขาตั้งประเด็นคือมันเหมือนแบบหยอดมาทีละนิดทีละนิด
桃子さん姉さんはすごいどす。
いや、すごいのは吉野や。
うちらみたいな人間がここの外で生きていけるなんて、うちには想像もできへん。
เราก็คิดว่าเขาก็ฉลาดนะที่จะให้คนอื่นพูด คือแทนที่เขาจะให้ตัวละครกิโยะกับซูมิเระซึ่งใสมากแทนที่จะมาพูดมาตั้งคำถามว่าทำไมทำกับหนูแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแทนที่เขาจะให้สองคนนี้พูดอะเขาก็ไปให้คนอื่นพูดแทน ซึ่งคนอื่นนั้นก็เป็นคนที่มีอิทธิพลกับชีวิตเด็กสองคนนี้มากๆ แล้ววิธีการพูดมันก็จะแบบทีเล่นทีจริงอ่ะเออแล้วเวลาที่โมโมโกะพูดถึงอาชีพไมโกะค่ะเรารู้ทุกครั้งเวลาที่เขาพูดอะเขาพูดด้วยความรักอะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ bitter อะก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้อะมันไม่เป็นแบบนี้ก็ได้หรือเปล่ามันสบายกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
どうせやったらこのカビ臭い街も作り直してくれたらええのにな。
ถ้าถ้าเข้าไปดูในเว็บของผู้กำกับคุณโคเรดะเขาจะมีคล้ายๆเป็น Open Letter หาแฟนๆ หาคนที่ดูอะค่ะ เพราะว่าจริงๆ หลังจากเรื่องนี้ออกมาสักพักหนึ่งอะมันมีข่าวเยอะเหมือนกัน พูดง่ายๆคือถูกด่าเยอะอะค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเองเนี่ยมันเพิ่งมีเคสที่คนที่เคยเป็นไมโกะออกมาเปิดโปงเหมือนแบบว่าเขาถูกกระทำถูก harass ถูกทำร้ายจิตใจระหว่างที่เป็น trainee แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าสภาพการจ้างอะมันแย่นะ เหมือนก็ขู่กันว่าจะฟ้อง จริงๆก็เคยมีเคสที่ไมโกะฟ้องยากาตะยากาตะคือบ้านที่เขาอยู่อะนะคะหลายเคสเหมือนกันแล้วคุณโคเรดะเนี่ยแกก็ได้ชื่อว่าทำหนังทำละครอะไรที่ค่อนข้างตั้งคำถามกับสังคมแบบ dark dark มาโดยตลอด คนก็คงผิดหวังอะอ้าวทำไมมาพูดเรื่องนี้ทั้งๆที่เรื่องนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ แต่พูดในลักษณะที่มันดูสวยงามเหลือเกินอะไรเงี้ยคุณกำลังเคลือบน้ำตาลให้กับสิ่งที่มันมีปัญหาอยู่หรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่เขาพูดก็คือว่าเรื่องนี้ใครๆก็รู้ว่าวงการนี้มีปัญหา แล้วมันก็มีหนังทั้งในญี่ปุ่นเองฮอลลีวูดเองก็เคยทำเนอะแบบ Memoir of Geisha อะไรเงี้ยที่เล่าถึงปัญหาพวกนี้ไปพอสมควรแล้วเขาอยากจะเล่าจากมุมอื่นๆ ที่เขาต้องลงไป research เยอะมากในการที่จะเขียนเรื่องนี้ค่ะ แต่แต่เขาไม่สามารถเข้าไปถ่ายหมายถึงว่าในยากาตะในบ้านไมโกะจริงๆได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโลกที่ปิดมากจริงๆ ขนาดคุณโคเรดะซึ่งเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงมากๆเขาเข้าไปไม่ได้ เขาก็ใช้วิธีการไปสัมภาษณ์คนที่ทำงานที่นั่นนะคะอย่างเช่นคนที่ทำงานแต่งชุดให้ผู้ชายที่ไปใส่ชุดให้ไมโกะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนพูดประมาณว่าจริงๆแล้วสภาพการจ้างอ่ะมันก็มีความพยายามจะทำให้ดีขึ้น มีการคุยกับพ่อแม่ให้ชัดเจนพยายามจะสร้างระบบที่เด็กๆเขาสามารถที่จะร้องเรียนได้หรือแบบว่าขอความช่วยเหลือได้ในกรณีที่เขาถูกปฏิบัติไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันมี awareness เรื่องนี้อยู่เขามีความพยายามที่จะปรับตัวอยู่ทำสัญญาให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเราคิดว่าในในจดหมายนั้นอ่ะคุณโคเรดะเขาก็เขียนประมาณว่ามันก็ยังไม่ได้ดีที่สุดหรอกตอนเนี้ยมันน่าจะยังแบบเหมือนเป็นก้าวแรกๆของการตั้งคำถามกับสิ่งนี้
春はいざ。
เขาคิดว่างานนี้มันน่าจะเป็นงานที่ทำให้คนในสังคมให้ความสนใจกับมัน แต่มันเป็นการให้ความสนใจแบบที่ไม่ได้พุ่งไปด่า ไม่ได้พุ่งไปบอกว่าเฮ้ยคุณเลิกเหอะ แต่มันคือเหมือนพยายามจะทำความเข้าใจกันและกันมากกว่า แล้วคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้เองอ่ะเขาก็ต้องมองออกมาข้างนอกด้วยว่าเฮ้ยแล้วโลกมองเขายังไง คือคุณก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า industry เนี้ยมันเป็นหน้าตาของเมือง เป็นหน้าตาของวัฒนธรรมญี่ปุ่น แต่ว่าคุณจะ treat คนที่อยู่ใน industry ยังไง แล้วเราคิดว่าเขาอยากให้มันเป็นบทเริ่มต้นของบทสนทนาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
クビですか？
派遣社員を減らすっていう上の方針でね。
僕の知り合いのシステムエンジニアの津崎さんって方がね、忙しくて家のことができないから週いっかい家事代行サービスに来てもらってたらしいんだけど、今度から津崎さんのお宅にみくりを派遣することになった。
え、家事代行スタッフとして参りました。採用されました。住み込みで働きたいぐらいです。ならいっそ結婚してよ。結婚といっても就職という形の結婚というか。
โอ้โห คือน่าจะคนชอบมาก เรียกว่าเป็นแบบ national phenomenon ได้เลย คือถึงขั้นว่าแบบไอ้วันที่มันจบอะเหมือนเวลาเราดูบอลเราไม่ดูคนเดียวที่บ้าน เราไปดูที่ผับอะไรเงี้ย ไอ้ผับที่ปกติในชิบูย่าเปิดให้ดูบอล เปิด We Marry as a Job แล้วให้ทุกคนมาดูด้วยกัน เราว่าประเด็น progressive เนี่ยเป็นประเด็นที่มันตั้งคำถามแรงเนาะ แต่ว่าคนไม่ได้ต่อต้านมันขนาดนั้น วิธีการเล่ามันค่อนข้างแบบตลกอะแต่ว่าสาเหตุที่เป็นแบบนี้เราคิดว่าไม่ใช่แค่ตัวเรื่องอย่างเดียว มันคือตัวนักแสดงด้วย ทั้งกักกี้แล้วก็โฮชิโนะเกนเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบคนญี่ปุ่นรักมากอยู่แล้วอะกักกี้ก็คือเป็นน้องสาวแห่งชาติ ใครๆก็รัก เล่นละครเรื่องไหนก็ดัง
なぜ彼女は今、派遣社員として事務の仕事をしているのだろう。
元は企画や商品開発の仕事を探してて。
อีกอย่างนึงคือมันล้อ pop culture ญี่ปุ่นทุกตอน ถ้าไม่ไม่ได้อยู่ในญี่ปุ่นอาจจะงงนิดนึง เพราะว่าตอนเปิดมามันจะเปิดด้วยให้ตัวละครเล่นเหมือนเป็นแบบแขกรับเชิญในรายการที่มันดังๆมากๆในญี่ปุ่น คือไอ้ setting นั้นนะมันเป็น setting ที่เหมือนแบบมันล้อเลียน แล้วมันก็จะมีไอ้ part ความล้อเลียนเนี้ยอยู่ตลอด เราคิดว่าคนในสังคมอะอยู่แล้วรู้สึกว่ามันใกล้ชิดอะมันเหมือนเป็นคนในมาเล่าให้ฟัง คือมันถูกด่านะ สังคมเนี่ยถูกด่า แต่ว่าวิธีการด่ามันคือแบบฉันด่าในฐานะคนในอะฉันไม่ใช่คนข้างนอกมาแล้วฉันมาด่าเธออะไรเงี้ย แต่คือแบบขำๆอะอันนี้มันตลกดีเนอะอะไรเงี้ย เราว่าไอ้ sense ประมาณนี้มันเป็น sense ที่ทำให้เรื่องเนี้ย popular ขึ้นมาทั้งในเชิงประเด็น แล้วก็ทั้งในเชิงความน่ารักของเส้นเรื่องความรักอะไรเงี้ยค่ะ
僕のことが好きではないということですか？
それは好きの搾取です。好きならば愛があれば何だってできるだろうって、そんなことでいいんでしょうか。私森山みくりは愛情の搾取に断固として反対します。
อันนี้ message ชัดเจนมาก สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคนอะคือมันเคลียร์มากว่าแบบ เฮ้ย ไอ้วิธีคิดเรื่องครอบครัวทุกวันเนี้ยไม่รอดว่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายมี fixed role การแต่งงานที่มันผูกมัดชีวิตกันขนาดนี้กฎระเบียบอะไรต่างๆ แต่เขาเขาเล่าเรื่องความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลางสิ่งนี้เนอะไหมแต่ว่าพอเราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าตกลงเส้นเรื่องไหนคือเส้นเรื่องหลักนะ เส้นเรื่องรักคือเส้นเรื่องหลัก หรือว่าการตั้งคำถามกับปัญหาสังคมและแนวคิดเรื่องครอบครัวอันไหนเป็นเรื่องหลักกันแน่ แต่เราคิดว่าเขาก็ balance สองเรื่องนี้
抱え込まず、今後はもっと相談してください。
ハグできるじゃないですか、こういう時。
あ、はあ。
嬉しい時や親愛の情を示す時、開国だとするじゃないですか。もう今すごくそうしたい気分です。
ซึ่งซึ่งในช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่แบบสองคนเนี้ยเริ่มจะแบบชอบชอบกันแล้วอะเออซึ่งฝั่งผู้ชายเขาก็จะมาว่าเฮ้ยแบบเธอต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอฉันอยากให้เธอแบบใช้ชีวิตสบายๆแต่เขาก็ต้องพูดด้วยภาษาของเจ้านายไม่ใช่พูดภาษาของของคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนมันผสานสองสอง narrative เนี้ยเข้าด้วยกันในเรื่องแล้วเราเห็นเทคนิคเนี้ยบ่อยมากๆในเรื่องนี้ส่วนใหญ่มันก็คือผสมกับเส้นเรื่องรักอะไรประมาณนี้แหละ
夫が雇用主で妻が従業員。そこからして間違っているのでは。主婦も家庭を支える立派な職業である。そう考えれば、夫も妻も共同経営責任者。この視点で僕たちの関係を再構築しませんか。
Part นั้นจริงๆสนุกมากนะเพราะว่ามันเป็นการดัน argument ไปให้สุดอะคือเราจะเห็นเลยว่าโครงสร้างบทของเรื่องนี้ค่ะมันจะเถียงกันมันจะตีกันตลอดแล้วคืออันนั้นมันคือเถียงไปจนถึงขั้นสุดเลยว่าถ้าสุดท้ายแล้วความรักมันเข้ามามีส่วนในในความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะยังสามารถจัดการมันในรูปแบบอุดมคติที่คุณคิดอยู่อะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือคุณจะแยกมันสองอันออกจากกันคือจริงๆมันอาจจะแยกไม่ได้ก็ได้เราว่ามันเป็นความจงใจของคนสร้างอะค่ะที่เขาอยากจะล้อกับ argument ที่มันแบบตีกันไปตีกันมาเถียงกันไปเถียงกันมาเอาจริงๆมันมีอีกตัวละครนึงเนาะเราว่าส่วนที่คล้ายๆกันกับไมโกะก็คือว่าเรื่องที่มันยากมากๆเนี่ยคือเขาก็ให้มิคุริพูดเนาะมิคุริเป็นปากเป็นเสียงเรื่องสังคมเป็นคนตั้งคำถามอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่เราว่ามันบางประเด็นที่เขาไม่ได้ให้สองคนเนี้ยพูดอ่ะเขาก็ไปให้ตัวละครอื่นพูดแทนอย่างเช่นตัวคนที่เป็นน้าที่แบบเป็นผู้หญิง working woman ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไม่แต่งงานแล้วก็เป็นเจ้านายคือก็ความยากของความเป็นผู้หญิงเป็นเจ้านายผู้หญิงเขาก็เล่าผ่านตัวนี้อะไร
融通が利かないよな、土屋は。
いまだに独身なのが分かる気がします。
それもあって必死なんだよ。
ตัวละครน้าเนี่ยโอ้เป็นตัวละครที่คนรักมากเราว่าอันนี้ก็น่าประหลาดใจเพราะว่าตัวละครแบบนี้โดยปกติถ้าอยู่ในหนังญี่ปุ่นอ่ะคนจะแบบหมั่นไส้อ่ะคนจะรู้สึกว่าแบบเออมันจะเป็นอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นอีกเรื่องนึงที่เขาเล่นกับ gender role เนาะการที่ผู้หญิงขึ้นไปเป็นหัวหน้าแล้วก็ผู้หญิงที่ไม่แต่งงานซึ่งยุคนี้ก็จะเริ่มมีอะไรแบบนี้เยอะขึ้น
そんなこと言わないでください。
แล้วก็ในขณะเดียวกันเขาก็ยังอยากมีความรักความสัมพันธ์น่ะคือเราคิดว่า stereotype ของคนประเภทนี้คือเป็นโสด คือไม่แต่งงานคือมันเหมือนมัน break stereotype มาสองรอบนะรอบแรกก็คือผู้หญิงเป็นเจ้านายได้เป็นคนที่ดูแลลูกน้องได้อย่างดีแม้ว่ามันจะต้อง break แบบ glass ceiling มาก็ตาม step ที่สองที่เขา break stereotype คือคนแบบนี้ก็มีความรักได้แล้วก็มีความรักกุ๊กกิ๊กกับผู้ชายอายุน้อยกว่าที่อาจจะดูเหมือนแบบว่าไม่เข้ากันเลยก็ได้เหมือนกันเราคิดว่าเขาพยายามจะ break stereotype ทั้งสองทั้งสองเรื่องนะอันนี้เราว่าสิ่งที่น่าสนใจคือปกติญี่ปุ่น tradition คือละครเรื่องที่ดังมากๆเขาจะทำตอนพิเศษแล้วมาฉายช่วงประมาณแบบไม่ Golden Week ก็ช่วงปีใหม่ เออแล้วเรื่องนี้ได้ฉายตอนปีใหม่ซึ่งแปลว่าดังมากๆนะคะแล้วก็เล่าเรื่องตอนโควิดหลังจากสองคนนี้แต่งงานกันแล้วแล้วในช่วงโควิดเกิดอะไรขึ้นบ้างเหมือนขยำรวมใดๆที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดอ่ะเออว่าแบบความยากลำบากของชีวิตช่วงโควิดบวกกับ progressive family ที่จะอยู่ใน conservative society มันอยู่ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าโหแบบเล่าเก่งมากสนุกมาก โดนด่าเยอะมากใน Twitter ค่ะ
選択的夫婦別姓、ちっとも進んでませんね。
はい。どうしてそこにこだわるの？
前から不思議だったんですよ。どうして女の人だけが自分の名字を捨てなきゃいけないのか。
ああ、名字変えるの単純にめんどくさいもんね。銀行のカードとか免許証とか全部名義変えなきゃいけないもんね。
そうなんです。
มันมีคนที่รู้สึกว่าแบบโอ้ทำไมต้องมายัดเยียดวิธีคิดที่มันก้าวหน้าขนาดนี้ใส่ฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากดูละครอยากดูความรักของสองคนนี้ไม่ได้อยากมานั่งฟังเรื่องดีเบตเรื่องสังคมอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างอย่างตอนไอ้ไอ้ตอนแรกนะที่เป็นซีรีส์ตอนยาวเนี่ยแต่คนยอมรับเพราะมันค่อยๆใส่ แล้วคนค่อยๆซึมดูแบบอาทิตย์นึงก็มีประเด็นนึงอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆไล่ไปแล้วก็บวกกับว่าเอ้ยตัวละครก็น่ารักอะไรเงี้ยเรื่องเส้นเรื่องความรักก็แบบลุ้นไปได้แต่พอมันเป็นแบบ special สองชั่วโมงแล้วอัดมาเต็มขนาดนี้คนมันรับไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เห็นเหมือนกันว่าสังคมญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้พร้อมรับอะไรที่มัน progressive ขนาดนั้นถ้ามันมาในรูปแบบที่ บอกว่าเขาต้องเปลี่ยนอะไรเยอะคือเราต้องอย่าลืมว่าแบบ conservative แปลว่า conserve อะคือรักษาสภาพเดิมอะเออดังนั้นถ้าเราจะพูดอะไรที่มันต้องทำให้เขาลำบากในการที่เขาจะไปเปลี่ยนสภาพเดิมอะมันพูดตรงๆมันยากเหมือนกันนะคะ เราดูละครญี่ปุ่นเพราะว่าเราสนุกกับการเล่าเรื่องของเขาแล้วเราก็คิดว่าเราได้อะไรเยอะมากๆเหมือนได้เรียนรู้วิธีการเล่าเรื่องนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสนใจหรือแม้กระทั่งสงสัยในตัวของละครญี่ปุ่นเองด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้คนแบบแมสดูอะคน elite อะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยดูละครกันเท่าไหร่มันเป็นแบบสิ่งที่เป็นรสนิยมสาธารณะมากๆดังนั้นมันต้องเล่าเรื่องที่คนส่วนใหญ่อยากดูอยากฟังอยากบันเทิงอะไรเงี้ยเนาะในขณะเดียวกันเราคิดว่าไอ้วงการสื่อสารมวลชนของญี่ปุ่นอะก็เป็นวงการที่ก้าวหน้ามากๆเออเราก็จะเห็นว่าเขาพยายามจะพูดเรื่องที่เป็นปัญหาในสังคมแล้วพูดอย่างจริงจังเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออแบบประทับใจในแง่เนี้ยว่ามันพยายามจะสื่อสารกับคนหมู่มากโดยวิธีการที่มันแบบละมุนละม่อมบางคนอาจจะรู้สึกขัดใจเนาะโอ้ยโลกสวยเหลือเกิน compromise เหลือเกินแต่ว่าเราคิดว่าการพูดอะไรที่มันยากอ่ะก็พูดง่ายคือเรื่องของฝั่ง liberal หรือฝั่ง progressive เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันไปเขย่าชีวิตของคนโดยมากค่ะมันบอกว่าคุณต้องเปลี่ยนคุณค่านะคุณต้องเข้าใจอะไรใหม่ๆนะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นเราว่าละครญี่ปุ่นมันทำหน้าที่เนี้ยในการที่จะเปิดหูเปิดตาพูดได้ว่าเราคิดว่าคนที่โตมากับละครยุคนี้ต่อให้ไม่เห็นด้วยกับ แอล จี บี ที ไม่เห็นด้วยกับเรื่อง gender อย่างน้อยๆก็เคยได้ยินได้ฟังอ่ะเขาจะไม่ ignore เราคิดว่าซีรีส์มันเปิดโลกเราแบบนี้ด้วย production ด้วยการแสดงด้วยเทคนิควิธีอะไรต่างๆเราก็คิดว่าเป็นอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่น่าสนใจที่เราน่าจะได้อะไรจากมันพอสมควรค่ะ